หนักกันเด้อ
เอาเลยครับ
ครับสวัสดีครับ นี่ครับพ่อใหญ่เพิ่นมาจากบ้านทั้งบ้านหนองแสงคนละครับเบื้องช่วงที่เป็นแขนใต้หัวไหล่ตกยกแขนไม่ขึ้นครับผมเทิงเส้นเข่าใต้ลูกอัณฑะ ดึงให้ขาหนีบเข้าหากันแต่ว่าก็เป็นหลายเส้นอยู่หรอกครับแต่ว่าให้มาแบบหนักละมาแต่เช้าเลยเหมือนนี้เพิ่นมาแต่เช้าครับผม ก็จะได้นำกันโดนเติบอยู่ดอกเพราะว่า หนักเติบอยู่ครับมาจากบ้านใดก็พอ
บ้านทับกุง
โอ้พวกนั้นเพิ่นมาจากทับกรุงพุ่นครับผม ครับเพิ่นก็ลุยมาแต่เช้าผมกับเป้า ทำงานอยู่วัดเป้ามานี่แหละครับผม เอาจังใดคันมีผู้เป็นนักหนากันว่า ส่งเส้นดึงใต้ลูกอัณฑะหรือ ช่วงล่างล่ะครับผมเขาปีกมดหลอกมดลูกมดล่ะครับแขนใต้หัวไหล่ตกยกแขนไม่ขึ้น แขนหมดแห้งมาได้ครับผม อ่ะจังใดก็ขอฝากน้ำได้ด้วยครับเด้อ อ่าผู้ใดเป็นแบบนี้ก็ได้ มาได้ครับผม ขอบคุณครับ